เพื่อนทำไมมันดังอย่างนี้ ใครเป็นคนเคาะเนี่ย เฮ้ย ไฟดับ เปิดไฟเปิด อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอ๊ะ เขียนไม่แต่อดนะ เพื่อนนี่เร็ว
ล้างถ้วยเปล่า เจ๊ล้างถ้วยเลยเย็นนี้ไปเดินงานไหมล่ะเดี๋ยวแม่พาไป เมื่อคืน
โอ้ยเพื่อนขอบคุณ วิมันจะร่วงไปนะ เฮ้ย ทำไง เอ้ย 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 ร่วงไปแล้ว ขอช่วยไหมไม่ มันมีทางอยู่นะทางนั้นอะ เพื่อนดับไฟ ดับปิเกอร์แมนดับไฟด้วย เปิดโหมดอินฟราเรดเพื่อน อย่าให้ไฟเปิดครับ ไม่นะ มันเห็นแล้วหนีเร็ว เพื่อนวิ่งตามมา แก ไป ไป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 เพื่อน นี่คือมันหาอะไรไปแต่ไม่ใช่เลย โอ้โหในนี้มัน เต็มเลยนะ นี่มัน สเปอร์วิทกับ เลิฟโอน ที่นี่มันคือ สมุดนี้ของคีบิที่อ่านไม่ออกเลย อันนะเพื่อน ไม่ออก เฮ้ย แก ไม่ ฉันต้องฆ่าตัวเอง ไม่อย่า เอาเล่นไฟ เพื่อนไม่ แก เอานี่ไปกิน ขอบคุณนะ คุณ ไม่นะ เอานี่ไปแล้วกัน เอาฟังดีกว่า แล้วก็เจ็ตแพ็ค ต้องใช้ดู ไป เตรียมอาวุธให้พร้อมนะ เอาไป